ตารางการแข่งขันใน VCT Pacific Kickoff ของปีหน้าก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาดูไปพร้อมกันเลยครับ หลังจากได้ครบทุกทีมที่จะใช้แข่งขันกันในปีหน้าแล้วนะครับ ตารางทัวร์แรกของปีอย่าง VCT Kickoff ของโซน Pacific เนี่ยก็ออกมาเลยครับ โดยทาง Riot นะเขามีการปรับเปลี่ยน formation ของการแข่งขันนิดหน่อยนะครับ โดยในรอบนี้นะจะเป็นการแข่งขันแบบ Triple Elimination นะซึ่งจะมีสายบนสายกลางแล้วก็สายล่างนะครับค้นหา สาม ทีมเพื่อไปแข่งขันต่อในรายการ Master ที่ซานติอาโกครับที่ทำแบบนี้นะครับเพราะเขาจะเพิ่มสล็อตให้ทีมที่ได้ไป Master เนี่ยจาก แปด เป็น สิบสอง ทีมนั่นเองนะครับ โดยคู่แรกนะครับ เอ็ม หนึ่ง นะจะเป็น Nongshim เจอกับทีม Secret ครับใครชนะเข้าไปเจอกับ ที วัน นะคู่ต่อมา เอ็ม สอง นะครับเป็น Zeta เจอกับ Full Sense ของเรานั่นเองนะครับใครชนะเนี่ยเข้าไปเจอกับ DRX นะครับและคู่ เอ็ม สาม นะจะเป็น Varrel เจอกับ จี อี นะครับเผื่อใครไม่ได้ตามข่าวนะ Varrel นี่คือทีมญี่ปุ่นที่เข้ามา take เอส แอล ที ไปทั้งทีมนะครับอารมณ์เดียวกับ Nongshim ปีที่แล้วนะคู่นี้นะครับใครชนะเข้าไปเจอ Paper Rex ครับสุดท้าย เอ็ม สี่ นะจะเป็น DFM เจอกับ Gen G ครับใครชนะเนี่ยเข้ารอบไปเจอกับ RRQ ครับและสรุปง่ายๆเลยนะทุกทีมจะมีทั้งหมด สาม ชีวิตนะครับแพ้รอบแรกลงไปสายกลางครับแพ้อีกรอบลงไปสายล่างนะครับแพ้ สาม ครั้งเนี่ยตกรอบเลยครับส่วนทีมไหนนะชนะรวดในสายไหนก็ตามนะจะได้เข้ารอบไปแข่งขันในรายการ Masters ที่ซานติอาโกเลยนะครับโดยรายการนี้นะครับจะเริ่มแข่งขันกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมไปจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก นี้เลยฮะก็น่าจะลุ้นกันสนุกเลยครับปีนี้เพราะว่าเขาเพิ่มที่นั่งให้อีกทีมหนึ่งนะครับเดือดเดือดกันตั้งแต่ต้นปีเลยครับและเพื่อนนายคิดว่า สาม ทีมที่ได้ไปแข่งขันในรายการ Masters แรกของปีเนี่ยจะมีทีมอะไรบ้างก็คอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างได้นะครับและก่อนเลื่อนผ่านนะครับฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสปอร์ตหรือว่า Valorant แบบนี้